ตัดกระหลำอยู่ที่มทสครับตอนนี้ กระหลำงามจัง งาม ตึบเลยกำลังตัด กำลังตัดครับ นี่จะงามๆตัดแล้วเดี๋ยวเอาส่งตลาดสุรนคร งาม งามเลย วันนี้มาตัดกระหลำอยู่ที่มทส ครับ ปลากระหลำ ตัดได้หมดแล้วครับ หัวใหญ่ๆ ครับ กระหลำปี นี่มทสอยู่นี่ ครับ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้ว หัวใหญ่ๆเลย รอใส่ถุงรอให้น้ำมันสะเด็ดเอางวมไปก่อน รอน้ำสะเด็ด รอสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุง เอาไปขายตลาดสุรสุรนครครับ เต็มเลยวันนี้ตัดกระหล่ำอยู่สี่คน งาม งามพึดเลยครับ กำลัง หัวใหญ่ๆมากเลยครับ บ้านเราก็ปลูกกระหล่ำได้ไม่ใช่ไม่ต้องถึงกับภาคเหนือ หัวดีเหมือนกันครับ หัวดีไม่แต่หัวใหญ่ เนี่ย ดูครับ เนี่ยหัวละเกือบสองกิโล หัวใหญ่เกือบ หัวนึงตกเกือบสองกิโล หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ครับ กระหล่ำสวยๆครับ จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ